อีต้นคริสต์มาส
ว่าดีจ้า
มึงไม่เห็นกูเหรออีเวร นั่งทับมาได้ มึงกี่โลกูกี่ขีดเนี่ย
อีห่าเนี่ย
น่ารักน่าชังไปหมดเลย สวยแพ้ชาวบ้านนาเขาเท่านั้นเอง
จริงด้วย
ไม่ต้องห่วงไอ้เรื่องความสวยเนี่ย ลูกสาวคุณพระพิจิตรเนี่ย ลือไปทั่วเจ็ดคุ้งน้ำ
ถูก
เป็นไง
อ้าว ไม่ต้องกลัว นี่ เป็นไงลูก โอ้
อะไรอ่ะ
แล้วเป็นไงข้างหลังพายเรือไม่หยุดไม่หย่อน แม่ย่านางก็เด็นมานั่งอยู่เนี่ย
ที่ไหนแล้วนี่ ลิเกคนเล็ก นี่ลูกคนเล็กเลย
ว่าไงอะ
ลูกสาวคนเล็ก
ลูกสาวคนเล็ก อีที่ผายรูปร่างเหมือนป้าคนโต
มันแพ้ผ้าอ้อม
มึงก็พูดสมเด็จ กูนึกว่านักกีฬายกน้ำหนัก
พี่พูดเลยนะ
ไม่มีดีสักอย่างหนึ่งอะ
จะได้หรือเปล่า
สวยสวยลูก สวยทุกคน หนู หนูบ้านบ่นอะไรลูก อะไรลูก
กำลังเกี่ยงกันอยู่จ้ะ พ่อจ๋า
เกี่ยงอะไรกันจ๊ะ
แม่จ๋า
จ๋าจ้าลูก
คือว่าวันนี้เนี่ย อากาศมันร้อนร้อนนะพ่อเนาะ
อากาศมันร้อน อากาศมันร้อน
ฉันเหงื่อแตกอยู่นะ ฉันเหงื่อแตกอยู่
ใช่
แหม ช่างพูด
หนูแล้วก็น้องเนี่ย จ้า ก็เลยตั้งใจว่าจะมาขอพ่อกับแม่ไปเล่นน้ำนะจ๊ะ
ไม่ได้นะ ไม่ได้เลย ไม่เล่นน้ำได้ยังไง นี่ มึงห้ามเลย มึงห้ามเลย
เดี๋ยว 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 โคตรเขาไม่เกี่ยวกับโคตรมึง มันเหล่าเขาปล่อยเขาไป
กูก็ไม่น่าไปเสือกกับเขาเนาะ
ทูนหัวของแม่ เป็นสาวแล้วนะลูกนะ ไม่ได้เป็นเด็กเหมือนเมื่อการก่อน ในน้ำนั้นมีสัตว์ร้ายหรือเปล่าเราก็ไม่รู้
ใช่
แม่ให้ไปไม่ได้หรอก คุณพ่อเจ้าขา
ถูกต้อง มีอะไร มีอะไร
ห้ามลูกสิเจ้าค่ะ
นี่คุณพระพิจิตร
ว่า
ลูกสาวก็โตแล้วไม่ต้องห่วงแล้ว เด็กมันอยากเปิดหูเปิดตา ก็อนุญาตให้เด็กมันไปเล่นน้ำก็ได้
แล้ว
แต่มีข้อแม้นะ
ข้อแม้อะไร
ไปเล่นน้ำเนี่ย ต้องแก้ผ้าเล่นนะ
ไอ้ทำไมล่ะ
อ๋อ วงเล็บ วงเล็บ วงเล็บ
วงเล็บอะไร
พวกมึงไม่ต้องแก้
กูไม่เอานะ กูไม่แก้สักคนนะ ไม่เอา ได้ปิงเกาะกู
วงเล็บอีก วงเล็บอีก มึงก็ไม่ต้องแก้
ว่าไงลูก จ๋าลูกจ๋า
เราทั้งหมดก็ไม่ได้ไปกันตัวเปล่าเล่าเปลือย เดี๋ยวให้ดอกรักไปเป็นเพื่อนด้วยจ้า
งั้นดอกรักมาใกล้ๆ ดอกรักเอ้ย
เอ้ย ไอ้รัก
ไม่ต้องห่วงเลย
เฮ้ย
สามีก็ไปด้วยนะจ๊ะ
ไอ้เวรให้บทเป็นลิเกพิเศษเลย
ไอ้เวรเตะปากพระเอกเลย มึงนี่เป็นคนยังไงเนี่ย ไอ้หนูไปนั่งสกไกลเลยลูกเอ้ย ดอกรัก
คุณพระขอรับ คือว่าถ้าเกิดว่าจะไปเล่นน้ำเนี่ย มันก็ต้องมีคนรับใช้ไปกันให้เยอะๆ เลยจะได้ดูแลความเรียบร้อยขอรับ
ถูกต้อง จ้าลูก
แต่ว่าถ้าเกิดว่าเหมาะสมไหม ไม่เหมาะสมขอรับ อย่าให้ไปเลย
นี่แล้วก็สำคัญแม่น้ำเราเนี่ย
ทำไมจ๊ะ
วันก่อนผมไปเล่นนี่ กำลังเล่นสนุกเลย อะไรเกาะวะ ดึงยืดมาเป็นคืบเลย
โอ้ย ตายแล้ว ปิงแล้วมั้ง
กระเจียว
เฮ้ย คุณพระ เอาเป็นว่า
ดึงของตัวเองไอ้เวร
ถ้าไปเป็นเพื่อนลูกเรา รีบไปก็รีบกลับด้วยนะ
ขอบ น้ำใจมาก
ไปด้วยนะครับ
ไม่ไหว
ยังไงก็ขอบคุณมากนะ เดี๋ยวฉันจะลอง
น่าจะถอยรถขี้ออกแล้วเอารถจอดแทนได้ไหม เป็นห่วงรถซะแล้ว
ยังไม่จบ อ้าว ศรีจันทรา ยอมเข้ามาพบพี่แล้วเหรอจ๊ะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ นันทสู ไอ้คนใจร้าย ไอ้คนใจดำ ไอ้คนใจชั่ว จิตใจแกมันทำด้วยอะไรกันฮะ คิดจะเอาเมียคนอื่นมาเป็นเมียของตัวเองเหรอ นิสัยแกน่ะมันเลวยิ่งกว่าสัตว์เดรัจฉาน อ๋อ ใช่สิ ด่าแค่นี้ไม่เจ็บไม่ปวด เพราะคนอย่างแกไม่ใช่คนดีไง คนดีๆเขาต้องเกิดฤกษ์ดีๆ ดาวดีๆ แต่แกเนี่ยมันคนเลวคนชั่ว ถึงได้เกิดฤกษ์ดาวหมาขี้เรื้อน
หยุดนะศรีจันทรา จะด่าจะว่าพี่อะไรไม่เคยโกรธ แต่อย่ามาว่าพี่ได้ไหม ว่าเกิดฤกษ์ดาวหมาขี้เรื้อน เรื่องนี้พี่รับไม่ได้ เรื่องนี้เฉพาะคนเท่านั้นที่ร่วง